เดินสายไฟนะครับพี่น้องครับ สางไฟก็มาครับวันนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างในกันนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ครับทั้งสร้างไฟนะครับทั้งสร้างกระจกนะครับเพิ่นมาพร้อมกันครับวันนี้ครับ มุนอุยปุยบันเทิงศิลป์นะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์การแสดงของสร้างเพิ่นนะครับ
เด้อันแหงกระมีโต นี่ ของแม่ต้องตัด
เริ่มถามหาตลับเมตรกันยกไงนะครับสร้างนะครับนะอันนี้เพิ่นจะเป็นสร้าง ยิ่งเวทนะครับล็อกขากระจกนะครับพี่น้องครับ ติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ อย่าลืมกด ซับสไครบ์และแชร์ผมนำด้วยครับเด้อ
อันนี้ดีกัน
กดติดตามให้นำครับ แต่ฟังนี่นี่ก็เป็นขายึด ขากระจกนะครับนะ กำลังวุ่นวายนะครับแต่ละคนครับต่างเหตุหน้าที่ของของแพ้ของมันนะครับ
เอาปูนไปตั้ง เสานะครับ
ไปกันครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเด้อ
<laughs> มันวัดมากที่กันวะ
เป้บ่
อืม
ใส่ใส่ครับนี่ตัวนี้ อันตัวนี้ใส่ใส่ครับนี่
ประตูแล้ว
อ๋อประตู
โอ้ยเป่าตังมันใด ปักจะเป่าแล้ว
สร้างเพิ่นกับเป็นกันเองนะครับผม เมื่อทุกคนนะครับ
อ่ายกกันยกกันเออ
กับพ่อจักกันนะครับนะเป็นกันเองทุกคนนะครับผมสบายใจครับ
เออเราร่วมด้วยช่วยกัน เฮ้วัด ไป
ครับผมเดี๋ยวผมมีตัดไปได้เลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปพักเที่ยงกันครับ
ไปเลยนะครับเด้อ
นี่ก็เที่ยงกว่าแล้วครับกินข้าวกันครับผม
ไหนหลาย
ครับผมพี่น้องครับวันนี้ครับ
ไหนหลาย
เป็นก๋วยเตี๋ยวครับ
อืม อยู่อัน
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ดนะครับ
มนุษย์ตัวน่ะไปกิน
เอาหอยซาง
ตัวละยี่สิบบาท
สู่ซางเพิ่นนะครับมื้อนี้ครับ
สองถ้วยยังบ่ทันจะอิ่มอยู่
เป็นยังไงท่านครับ สร้างอีกผู้หนึ่งเพิ่นก็สิแซ่บครับกินถึงตากแดดตากหน้าครับ
แซ่บเพิ่นเขากินเนาะ
นะครับนะ
แต่ว่าอีกน้องแสกับเจ้านั่งกันไหวประพาน
เพิ่นสูนะครับ
อ่า วางเตียง
นี่นะครับเขาเอิ้นว่าสร้างนะครับ สร้างเป็นสร้างมัน
พอใหญ่ว่าอีนางมันจะไปเสือใหม่กินได้เกลือด้วยเลยว่ะ
นะครับนะ แซ่บครับพี่น้องครับเจ้านี้ครับ
กดไลค์ไปนะครับกดแชร์ไปนะครับผม
เดี๋ยวรู้แบบแล้ว
ตัวนี้ก็ตุนใจไว้
อืม
อาหารเที่ยงแซ่บๆครับพี่น้องครับ
เห็นไหม
ทางบ้านซ่อมรถ
เจ้านาย
จ้าที่ฝาก
เครื่องปรุงเครื่องปรุงเจ้านาย
สุกละสามสิบห้าบาทพวกกินพวกเขาดี
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้มันแซ่บไปนำมาจนจนมันต้องใส่เครื่องปรุงไหม
เดี๋ยวเขาจะทำกูจะมาใส่กันตีแม่เหรอ
ไปหลุดมามักพักต่อครับ
เจ้าชายอยู่นี่ ไม่ทาก่อน จึงมาใหม่ บานที่บ่เห็นกันอีกหลาย เนี่ยคอยบ่บอกมื้อนี้
เพิ่นแล้วสิแซ่บกว่าหมู่ครับสร้างผู้นั้นครับพี่น้อง
มันแม่นบ่ปอน
แม่โดดเนี่ย น้ำของกูกินก่อน
สายโหดครับ
แรงแรงก็หอนบ่เรื่องโตเว้ย
อย่าลืมกด
มันเจอหน่องเจอไผ
ซับไข่ไรแซ่เพิ่นนำเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะ
กินเนาะมันได้ยอดอ่อนนะของเรา
สร้างรูปรอสู่ สู่ทุกงานนะครับ
ก็หลังสิโดนป่วย
หาหาใส่
แม่มันกินตำบักหุ่งเนี่ย
อ่าทางหลังครับอันนี้ทึ่งสร้างนะครับ หลายสร้างนะครับ สร้างนั่นถือหยังนั่นนะ โอ้มันสร้างครับมันนั่นสร้างให้ตัวนั้นเพิ่น ถือแนวหาเงินเพิ่นนะครับนะแปดลาด
ตอนนั้นเป็นตะยาน
<laughs> มีหอลอตเตอรี่ขายนะครับอยู่นี่ครับพี่น้องครับ ใส่เฮ้ยมาเปิดเบิ้งนี่เฮ้ย
ต้องเปิดเมื่อไร
ลอตเตอรี่ปลอม บ่ได้ขึ้นรางวัลนี่คือ
โอ้ยบอกบับซะอันอัน
ถึงเนาะเนาะ
แม่นครับ
เจ๊ก็คนที่เอาเงินใหม่ยืมไปจักแสนลงทุนขายลอตเตอรี่
เพิ่นก็เว้าไปเรื่องอยู่เงิน
อืม
อ้าว
เห็นว่ามีเงินสิมาเว้าใส่หลาย
มีอยู่ห้าร้อย อันนี้ถามน้องจะเด้อเพราะว่าน้องเจ้า เอาเงินปล่อยไปแล้ว
มานะครับเอฟซี ครับกินก๋วยเตี๋ยวครับผม กินข้าวครับส้มตำครับอันนี้ตำกุ้งครับพี่น้อง
โอ้ย โอ้ยเป้าแก้วกันเนอะเจ้ากระติ้งน้ำมากมาเราแก้วมากเลยบ่
แซ่บๆนะครับ
ได้แก้วหนึ่ง
ตัดไปเลยนะครับเด้อผมตัดไปเลยนะครับเด้อ
ตำหงแสบเยอะเลย
แม่บ้านสองคนนะครับอ่ำนะครับนะ
ตีตำบักหุ่ง